สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะ มีแพ็คเจ้ามาจิสโท แพ็คเจ้านี่แล้วก็ พี่ แพ็คนี้มาอีกแล้วเหรอแพ็คเจ้าดิปโปคารัส Gen 2อ่ะเดี๋ยวพี่ตีแพ็คนี้ก่อนละกันนะ โอเคอ่ะ ถ้าได้ตัว Legendary ระดับ2มาจะดีมากเลยแต่สถิติที่ผ่านมาตัว Super Rare อย่างเดียวเลย โอเคเดี๋ยวพี่ใส่แพ็คนี้ก่อนเลย3รอบนะ โอ้ก็ไม่น่าจะยาก แล้วก็นี่ แล้วก็ นี่เลย จะได้ไม่เปลืองตัวนะครับเพราะว่ามีแพ็คตัวใต้น้ำอีก1ตัวเนาะ โอเคมา เจ้าเมกาโลดอนชาร์จก่อนเลย ของเขามี2แต้ม2เปลี่ยนตัวนะครับ แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ป้องกันไว้เนาะชาร์จไป เขาป้องกัน1ตอนนี้ยังคงมี2แต้มอยู่ ไม่ทำอะไรอีกอะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัว แล้วก็มา สละชีวิตไป เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น4แต้มนะครับดูซิ4จะตีไหม ตีมา4นะครับแต้มหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเต่าเจอเต่า เราก็ใส่ ได้เลย แล้วก็ป้องกันไว้สักหน่อยเนาะ แล้วก็ชาร์จเลยเนาะไป3แต้มไป นอนซะเจอเต่าชนเต่าก็นอนไป โอเค ตัวที่2เจ้าเมกาโลดอนนะครับมี4แต้ม แล้ว ตีมา3เหลือ1โอเค เราก็ ใส่ได้เลย ชาร์จไป3แต้มเอาไปชาร์จนะ ไปนอนก่อนเมกาโลดอนตัวแรก ตัวสุดท้ายของรอบนี้นะครับเมกาโลดอนอีกตัวหนึ่งมี5ตีมาจะตีเท่าไหร่ก็ได้ไม่ตีเอาโดนอย่างนี้โดนจัดเลยครับ8แต้มเต่าหมุนในตำนานก็มานะครับ ตั้งหลัก แล้วก็ หมุนพุ่งไป ชนซะเรียบร้อย ชนะไปนะครับในรอบแรกชิวๆเลยนะใช้แค่2ตัวเอาอยู่ ก็จะรับ DNA ม่วง 75 นะครับ ไปต่อกันรอบที่2แหละ โอเค ช่วงนี้เป็นสัปดาห์ Shark Week นะครับ เอาตัวนี้ก่อนเลย ส่วนใหญ่จะมีแพ็คใต้น้ำมานะช่วงนี้ แล้วก็ แนวปะการัง2ตัว แล้วก็นี่เลย มา ต้องประหยัดตัวไว้นะ เพราะว่ามันมีแพ็คตัวใต้น้ำอีก1ตัวเนาะ เราก็โจมตีได้ไป ใส่ก่อนเลยดอกแรกไม่ทันตั้งตัวใช่ไหม นอนเลย ตัวที่2เขาตัวน้ำตื้นนะครับ แพ้ทางเราอยู่ 2 ตีมา2เลย โอเค อ่ะ งี้เราก็ใส่ได้เลยนะ ไป 2แต้ม แบบรวดเร็ว นอนซะ เรียบร้อย ของเขาก็จะมี2มา ตีมา 2แต้ม ไม่ตีนะ เราใส่เลยไป โอ้โห ดันป้องกันมา1 แค่เกือบนอน โอเค ไม่เป็นไร ตัวนี้เราอาจจะตุยไปเนาะ ตอนนี้เขามี4 4แล้ว อ้าว ไม่ตี ใส่เลยไป อย่างงี้ ตัวเดียวเอาอยู่ โอ้โห ชิวจัด ไปนอนซะ เรียบร้อย ชนะไปในรอบที่2นะครับ ตัวเดียวเก็บหมดเลย โอเค เยี่ยม รับ DNA ม่วง 75 ไปต่อกันรอบสุดท้ายละ โอเค เป็นตัวผสมนะ เราก็จะต้องใช้เอาเจ้าไฮโนก่อนละกัน แล้วก็เต่า แล้วก็หอยปลาหมึกแม่ หอยปลาหมึกนั่นแหละ โอเค มา เราต้องขอชาร์จนิดนึงก่อน ตอนนี้เขา2แต้ม 2แล้ว เปลี่ยนตัว เจ้าโลมามา เดี๋ยวเราก็ขอเปลี่ยนตัวมั่ง แล้วก็ขอชาร์จต่อ ตอนนี้เขามี3 จะเปลี่ยนตัวไหม ตัวน้ำตื้น อีเดตัส โอเค เขาเปลี่ยนมานะครับ แล้วไม่ตี เราขอเปลี่ยนตัวอีกทีนึง เอาเต่ามา แล้วก็ขอชาร์จล้วนไปเลย เขาป้องกัน1 ณ ตอนนี้เขา4แต้ม เขาแพ้ทางเราอยู่ เปลี่ยนตัวนะครับ เหลือ3 ไม่ตี โอเค รอบต่อไปเราโจมตีแล้ว ไฮโน แล้วก็ใส่เลย เผื่อไป2แต้มเนาะ เราชาร์จไป โอเคสวยงามเข้า3นะครับไป นอนซะเรียบร้อย เจ้าโลมาลงมาอีกรอบหนึ่ง มี6มาตีมันเลยมา โอเคครับเขาใส่มา6นะแต้มหมด โอเคเรานอน หอยปลาหมึก ก็จัด2แต้มแล้วก็ชาร์จแล้วก็ใส่ไปต่อเลยไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายนะครับเจ้าอีเดตัส มี4อ้าวไม่ใส่งั้นเราเปลี่ยนเต่าเลย แล้วก็ท่าเต่าหมุนอีกครั้งนะครับไป7แต้ม เอา5นะ ตั้งหลักแล้วก็หมุน ควงอย่างเร็วแล้วก็พุ่งไปชนปังเรียบร้อย ชนะไปทั้ง3รอบแล้วนะครับโอ้โหชิวๆไปสุ่มตัว Legendary ระดับ2กัน จะได้ไหม มา โอ้โห ขอบเงินมาเลย โอ้โหเจ้าดาโก้ ตัวระดับ super rare อีกแล้วดวงในการเปิดซองนี่พี่ไม่ดีมากๆเลยแต้ม JW 65 นะครับ แต้ม Clash of Titan ตอนนี้11แต้มแล้วรับภารกิจรายวัน โอเค ซองรายวัน โอ้ยดวงไม่ดีเลยมากๆเลย แต้ม JW 95 รับ DNA แดงมันมีตัวจะหนีนะเดี๋ยวก็ต้องไปจับแป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวก่อนปิดคลิปขอจับตัวเจ้าตัวนี้ก่อน โอเคเจ้าไทแรโนโลโปซอร์ โอเคมา ปึ๊บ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 โอเค รอบที่2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคยัง perfect อยู่นะครับ รอบที่3กดลาก กดปล่อยเร็วไปหน่อย กดลากอันนี้ก็เร็วไปพลาด2ทีแน่ ตึ๊บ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 โอเค ต่อไปรอบที่5แล้วนะครับ ตึ๊บ โอเค อยู่โซนปลอดภัยละสีน้ำเงิน ฟึบฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบโอเคอยู่ในโซนสีเขียวก็จะได้ DNA แดงตามที่เขากำหนดแบบเต็มๆเลยนะ โอเคเยี่ยม ก็ รับดินเอแดงเพียบเลย10ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็ค SHIVER of Shark นะครับช่วงนี้เป็นสัปดาห์ แห่งฉลามเนาะก็จะมีในแพ็คใต้น้ำมาเพียบเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเดี๋ยวพี่ไปตีแพ็คต่อในคลิปหน้าเนาะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ